อยู่ในอดีตไปตลอดกาลได้
ข้าอยากให้ท่านอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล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  เจ้าฝ่าอันตรายมาถึงที่นี่ ต้องการสิ่งใด
ข้าต้องการชีวิตยืนยาว
ในเมื่อข้ากับเจ้าต่างมีวาสนาเซียน วันนี้จะมอบยาวิเศษ ผู้ที่ใช้มัน จักเหาะขึ้นสวรรค์ มีอายุที่ยืนยาว
ลินเจอเซียนลินเจอเซียนอยู่ที่นี่จริงด้วย ปล่อยข้า ศิษย์พี่เดาได้ถูกต้อง อาการข้าหนักเกินรักษาแล้ว ลินเจอเซียนนี่ เป็นหนทางรอดเดียวของข้า
ตาเท่า พวกเจ้าเป็นอะไรกันแน่ ศิษย์น้องอย่าเข้าไป
ในที่สุดก็ได้รักษาแล้ว หลินจือเซียน หลินจือเซียน
อาจารย์
อาจารย์
อาจารย์ ตาเท่า
อาจารย์
ระวัง ไหว ระเบิดควัน อาจารย์ตอนนี้ละ อาจารย์
เร็วๆเข้าข้าจะไม่ไหวแล้ว พ่อจ๋า ใบพัดไม้ไผ่ที่พ่อจ๋าทำสนุกที่สุดเลย พ่อจ๋า
ชิงเหรอ ชิงเหรอ
เหลือชิ้นนี้ไว้ให้ท่านพ่อนะ <laughs> ชิงเอ๋อเป็นเด็กดีจริงๆ <laughs> พ่อจ๋า พ่อจ๋ากลับมาแล้ว พ่อจ๋า วันนี้ท่านต้องไปให้ได้ใช่ไหม พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของลูก อย่าไปเลยนะ
ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เสร็จครั้งนี้ก็วางมือแล้ว
พ่อจ๋าไม่ไป พ่อจ๋าไม่ไป พ่อจ๋าสัญญาแล้วว่าจะอยู่กับชิงเอ๋อ
พ่อ ไปเดี๋ยวเดียวก็กลับมา กลับมาแล้วมีของขวัญให้ชิงเอ๋อด้วยนะ
พ่อจ๋ากลับมาแล้วจะให้ของขวัญอะไรชิงเอ๋อเจ้าคะ
พรุ่งนี้เจ้าก็จะรู้เอง ชิงเอ๋อ ชิงเอ๋อ
พ่อจ๋า ท่านแม่ถูกคนร้ายจับตัวไปแล้ว พวกเขาบอกว่าท่านเป็นโจรปล้นสุสาน พ่อจ๋า นี่ใช่ของขวัญของข้าหรือไม่ ข้าอยากเล่นกับท่าน มากเลย
ชิงเอ๋อ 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 ชิงเอ๋อ
พ่อจ๋ารีบมาเล่นกับพวกเราเร็วๆสิ
อาจารย์รีบได้สติเร็วชิงเอ๋อ อาจารย์ อาจารย์มันคือภาพลวงตาไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ อาจารย์
อาจารย์ไม่ได้น่าเกลียดเหมือนที่ท่านเกลียดสักหน่อย
นั่นเพราะว่าอาจารย์ไม่ยิ้มต่างหากเล่านี่อาจารย์ท่านยิ้มหน่อยสิ อาจารย์ รีบได้สติเร็ว
พ่อจ๋ารีบมาอยู่เล่นกับชิงเอ๋อที่นี่เร็วเข้า
ไม่
ทำไมเจ้าคะพ่อจ๋าไม่ชอบชิงเอ๋อแล้วหรือเจ้าคะ
เพราะว่าพ่อไม่สามารถอยู่ในอดีตไปตลอดกาลได้
ถ้าอยากให้ท่านอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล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 
อาจารย์
อาจารย์ ที่นี่ทำไมกลายเป็นเช่นนี้ไปได้
อาจารย์ ปีศาจนั่นล่ะเดิมทีไม่มีปีศาจอะไรนั่นอยู่แล้วทุกสิ่งที่เราเห็นตั้งแต่เดินเข้าประตูมา ทั้งหมดคือของปลอม เช่นนั้นศิษย์น้อง ตาเท่า
อาจารย์อา
ไม่มีประโยชน์แล้วศิษย์พี่ ข้าไม่ไหวแล้ว
อาจารย์อา ตาเท่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ลูกจันเทศนี่ ใช้ละอองเกสรของผลทำให้เหยื่อเป็นอัมพาต ตาเท่า แย่แล้วอาจารย์ต้นไม้มันพ่นละอองเกสรอีกแล้ว
ศิษย์พี่ แทนที่ ทุกคนจะติดอยู่ในภาพหลอนไปตลอดกาล ข้ายอม ตายไปคนเดียวดีกว่า
ไม่นะ
ที่เผาที่นี่เร็วเข้าเร็วเข้า ศิษย์พี่ ท่านเคยพูดไว้ว่า ไม่ว่า ตัวข้าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น ท่านก็จะช่วยข้าไม่ใช่เหรอ งั้นท่านก็ช่วยข้าเป็นครั้งสุดท้ายเถอะนะ
ทำอย่างไรดีศิษย์พี่ นี่มันแจกันที่อาจารย์ชอบที่สุดซะด้วย
วางใจเถอะมีเรื่องอะไรศิษย์พี่จะคุ้มหัวเจ้าเอง
จริงเหรอ ศิษย์พี่
แน่นอนสิ <laughs> เจ้าน่ะไม่ระมัดระวังอยู่เรื่อย
ดีจริงๆเลย มีศิษย์พี่ที่รักคอยช่วยข้าอยู่
ไว้ค่อยขอบคุณข้าแล้วกัน
ขอบคุณนะ ศิษย์พี่
ไป
เอ๊ะ เป็นเช่นนี้ได้ไง
ทองคำของข้าล่ะทองคำของข้าล่ะ
ทองคำ
ทองคำของข้า
ทองคำของข้าสมบัติข้าล่ะสมบัติไปไหนแล้ว เฮ้ย ขุดไปข้าขุดสิวะ
รีบเรียกพวกเขาลุกขึ้น ลุกขึ้น
ของปลอมทั้งนั้น
หยุดให้หมดข้าจะบอกพวกเจ้าให้ที่นี่ไม่มีสมบัติตั้งแต่แรกทั้งหมดคือภาพมายา
ว่าไงนะกล้าหลอกข้าเหรอ
รีบหนีไปเร็ว
ฮะ
รีบหนีเร็ว
พวกแกจะไปไหน
รีบหนีเร็วไป
ไป
ขุดมาให้ข้า
ไปสิรีบหนีเร็ว
กลับมา
ไป
กลับมา กลับมาสิเว้ย ฮะ สมบัติ
ระวัง
อาจารย์ระวัง
เออ เออ ฮะ ฮะ ไม่มีอะไรเลย สมบัติข้า สมบัติข้าอยู่ไหน อยู่ไหนกันเฮ้อ